คนได้700ยืนเงียบอยู่นู่น อะไรเคยได้ยังวะ
เคยได้ปะ เออตอนนั่งเล่นข้างนอก
เคยได้ไหม
พี่เจนก็ได้นะตอนนั้น
อย่างน้อยก็เคยอ่ะพี่เจน
เออก็ใช่ถามว่าเคย
รอบที่แล้วก็ใช่อ่ะเนาะ
ก็ใช่เออแต่ก็
ไอ้หมูก็เคย
ไม่เคยนะ
โอ้โหก็ต้องเป็นลูกรักหน่อยดี
มุกไม่เคยได้500 เลยเหรอ
ไม่ทุกวันก็ต้องเป็นลูกรักหน่อย้ดี
ได
ไม่ได้
ใช่เหรอ
อืม
ตั้งแต่เล่นมานะ
ใช่ไม่เคย
เออพี่เมฆต่อไปไม่ให้เล่นละ
อุ้ยแต่ว่ารอบก่อนเขาก็ได้น้อยสุดเลยนะคนอื่นได้200คือเขาได้อยู่100กว่าบาทคนเดียว
ต่อไปไม่ให้เล่นละ
<laughs> ทำไมไม่ให้เล่นเลย
แบน
อืม ส้ม
รู้ได้ไงว่าหาส้ม
เหลือง
รู้ได้ไงว่าหา
เป็น
ไม่พี่เจนพี่เจนเขาโยนให้ทุกสีเลย
เอ้า ไม่เอาอ่ะไม่เอาเด็ก
สีได้ของฉัน ฉันหนึ่งปู
อ่ะจัด นี่ไงล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะสีไม่ค่อยเจอนะเนี่ย เมมอน
ลูกค้าไปไหนหมดอะวันนี้
ไม่นี่หมดใหม่สีอย่างนี้แหละ
เลมอน
เลมอน
เล่น มาพี่ขายกันให้ โลกจำไปเลย
เลมอน
ไม่มีเยอะ
ตัวอะไรพี่
ไม่ฉันอยู่นะพี่เจน
ไม่เสียงเวลาพี่จริงเหรอ
นี่คือเสียงเพียงของฉัน
เข้ามาแล้วหรือยังจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเหมือนคนละโลกเลยวะซ้ายกับขวา กางเกงหลวมแล้วว่าหรือว่าฉันผอมลง หรือว่ากางเกงมันยืด
กางเกงยืด กางเกงมันยืดคน
อ๋อเหรอเป็นอย่างนี้นี่เองค่อยสบายใจหน่อย
อืมไปฉันเถอะ
แต่ลองใส่ผ้าพี่ดู
ทำไมอ่ะ
แน่นไปหมด
อ๋อ
หดของพี่เจนหด
เป็นอย่างนี้นี่เองค่อยสบายใจหน่อยเนาะ
วันนี้ใส่เสื้อตัวเล็กมาใส่ว่าแม่ซักบ่อย
เสื้อหด
อืม
เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่แหละรถลูกชิ้นมามุง
<laughs>
มันก็เลยเป็นอย่างนี้
ฉันไม่ค่อยได้กิน
เหรอ
อะไร
เหรอ
เหรอไม่ค่อยได้กินอะไรเหรอ
น้ำหวาน
อ๋อเพิ่งจะ 2 วันเนาะ
อุ้ยใหม่เว้ยอันนี้ไม่ได้มันตัวใหญ่เลย
กินมา2 วันนะ
ฉันก็ไม่ได้กินตั้งแต่ไปกินชานมกับเธอก่อนวันหยุดอะ
เพิ่งจะไม่ได้กิน
ฉันก็จะ ให้โควต้าตัวเองเดือนละ2 ครั้ง
ป้ายห้อยสวยสวยเลยจ้า กางเกงแม่บ้านที่จริงใจ ก็ต้องที่โกดังผ้าสายสองเท่านั้นนะจ๊ะ บอกเลยทุกป้ายไม่เป็นสองรองใครแน่นอนพี่ๆ ไง action
ป้ายนี้เขาก็คือกางเกงยืดเอวกระดุมนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เหมือนป้ายส้มอ่ะ ใครที่ชอบป้ายส้ม ใครที่ชอบป้ายส้มต้องเอาป้ายนี้ค่ะ หรือไม่ก็ป้ายหน้า
เขาเป็นญาติกัน
<laughs> เขาเป็นญาติกันนะคะ ป้ายเหลืองกับป้ายส้มนะคะ พี่น้องแบบคานตามกันออกมาอย่างเงี้ย
ญาติ
เอาสีธรรมดาขึ้นก่อนหรือสีสันขึ้นก่อน
สีสันเลยลูกค้าอยากเห็นสีสันก่อนอันดับแรก
สีสัน colorful ใครรับรีวิว 2,800 บาทส่งฟรีนะจ๊ะ หูพัดลมแรงจนโทรศัพท์ฉันแบบกระเพื่อมกระเพื่อมเลย
ก็อย่างนี้แหละ ลม
ใครรับรีวิวนะจ๊ะ แจ้งได้เลย 2,800 บาทส่งฟรี เป็นเกรด A นะจ๊ะ เอ้ย น้องแคร์มีราคาถูกกว่านี้ไหม มี 2,500 ค่ะ ป้ายจิงโจ้ จิงโจ้จริงใจ 2,500 อันนี้ป้ายเหลือง ใครที่ชอบป้ายส้ม พี่เอาป้ายเหลืองไป รับรองไม่ผิดหวังงานเหมือนกันพี่น้องคาตามกันออกมานะคะ
เกิดวันเดียวกันเลย
ตกฟากนิดเดียวพี่วันเดียวกันน่ะ ห่างกันแค่แบบเวลา ขายหางเกงแม่บ้านนะคะ ใครขายตลาดนัดไลฟ์สดออนไลน์พี่จ๋ารุ่นนี้เลยตอบโจทย์นะคะ
แต่บอกก่อนเลยว่ากระสอบนี้สวยมาก
กระสอบนี้สวย สวยเหมือนคนขาย
ออกตัวก่อนอู
อุ้้ย sound effect นี่ sound effect โอ้ย <laughs> sound effect ไม่ต้องใส่เสียงแล้วต่อไป <laughs> พี่เมย์มา ให้มุกทำไง ให้เธอทำ sound effect ให้ ไม่หัน เอาพัดลมไปฝั่งนู้นก่อน เออ ตรงนั้นแหละ เออ โอ้ คันนี้นี่กล้องอย่างนี้เลย ได้ประมาณกี่ตัว 150 ตัวบวกลบจากคุณพี่บอกเลยลูกนี้สวยนะ ใครจะรับรีวิวแจ้งได้เลยส่งฟรีรีวิวนะคะ ได้ไหมอ่ะ กล้องสั่นไหมอ่ะ เอามาทางพี่เจนก็ได้พี่เมย์ อุ้ยลมแรงไปอีก เอออันนั้นนะโอเค โอเค ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะ บอกเลยลูกนี้สวยนะคะ
ไม่ใส่เลย
อ่ะ โอ้โห ยังไม่ได้ใส่เลย เอายังเนี่ย สายเปิดยัง อ่ะคุณพี่วันนี้เปิดรีวิวให้เลย ตู้มาใหม่นะจ๊ะ ป้ายเหลือง กางเกงแม่บ้านที่แท้ทรู กางเกงแม่บ้านที่จริงใจค่ะคุณพี่ 4-5 ส่วนผ้าป้ายเหลืองของเรา โอ้โห ตัวแรกไม่ได้ใส่เลยค่ะ ป้ายสติกเกอร์ยังอยู่เลยคุณพี่ ในกระสอบก็จะมีทั้งสีสันแล้วก็สีคลุมโทนให้พี่ๆไปคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะ มีเอวยางยืดด้วยนะพี่ป้ายเนี้ย ตัวนี้มีเชือกด้วยสวยมากๆค่ะ อู้เอวยางยืดอีกแล้วจ้ะ ใครเจอเอวยางยืดไปคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะ ต้นทุน 10 กว่าบาทเท่านั้นคุณพี่ ราคา 2,800 บาทได้งานเกรด A เลยนะคะ ป้ายนี้สวยใส่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆค่ะพี่ ใครที่ชอบงานป้ายส้มให้เอาป้ายเหลืองไป คุณพี่จ๋าเป็นพี่เป็นน้องกันเลยเนี่ยคลานตามกันออกมาเลย งานออกสไตล์คล้ายๆกันเลยค่ะ มีเอวยางยืดเนี่ยมีเชือกด้วยตัวนี้นะคะ อุ้ยป้ายห้อยอีกแล้วจ้า นี่โอ้โหตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลย งานจะค่อนข้างสะอาดเปื้อนเสียก็จะน้อยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นงานเกรด A จ้า ยกกระสอบไปได้ 150 ตัวบวกลบเลยนะคุณพี่ ไซส์ดีไซส์กำลังขาย 28-38 บวกลบนะคะ ไซส์แม่บ้านไซส์กำลังดีเลยค่ะ ยิ่งใครมีเวลาเอาไปรีดนิดนึงนะพี่บอกเลยยิ่งจับราคาได้ดีเลยนะคะโหสีสดมาก ต้องรีบสั่งรับรีวิวขอบคุณค่ะคุณพี่ พี่นาริสาสวัสดีค่ะ ขอให้ขายดิบขายดีนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาใหม่
อ่ะหยิบเลยเธอ หยิบไปโชว์ก่อนเดี๋ยวพวกซีนมาทำให้
ขอบคุณมากๆค่ะ
ลวดลาย
สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจเลย พี่จ๋ามันก็จะมีเนี่ยลายให้เราได้คัดได้แยกด้วยนะในกระสอบนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีพื้นค่อนข้างเยอะค่ะ พื้นกับคุมโทนเนี่ยคือค่อนข้างเยอะเลย ลายกับสีสันก็จะมีบ้าง อุ๊ยตัวนี้ป้ายห้อย ป้ายห้อยนี่สวยๆเลยจ้า นี่ยังไม่ได้รีดนะพี่ยังสวยขนาดนี้เลย ถ้ารีดแล้วจะสวยขนาดไหนไม่ต้องสืบนะ เป็นสินค้าที่ลูกค้าซื้อเยอะมากๆ เป็นสินค้าที่ติดอันดับต้นๆของทางโกดังเลยสินค้าขายดีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะพี่นะ ไซส์ก็ดีไซส์กำลังขายงานสะอาดสะอ้านค่ะคุณพี่ สวยใสเลยจ้าป้ายนี้ไม่ได้รีวิวนานมากแต่ลูกค้าสั่งตลอดนะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า
คือถ้าใครที่เคยซื้อแล้วอ่ะเขาก็เหมือนแบบเคยเห็นงานแล้วเขาจะสั่ง
สั่งไหมสั่ง
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะโชว์สีที่เป็นสี signature ของกระสอบ
อ๋อน่ามี signature ด้วยนะสา
ใช่พี่เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบ ชอบกินชานมไข่มุก signature
Royal Custom
นี่เห็นไหมจะเป็นสีอย่างนี้นะ อ่ะ
อันนี้เป็นเซตสีพื้นคุณพี่ เป็นสี signature สีแบบประจำกระสอบเลยอะไม่ว่าจะเอาป้ายไหนเขาก็จะออกสีคลุมโทน minimal earth tone ค่อนข้างเยอะนะคะคุณพี่จ๋า นี่ไม่ได้รีดยังสวยขนาดนี้เลยนะถ้ารีดแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ ใครจะไลฟ์สด ใครจะขายในห้าง ใครจะขายตลาดนัด ต้องเอาเกรด A เท่านั้นคุณพี่ เฉลี่ยแล้วไม่แพงนะ ต้นทุนแบบ 10 กว่าบาทเท่านั้น พี่ๆเอาไปไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะขายได้แทบทุกตัวเลยค่ะ คัดเอาสวยๆ สัก 100 ตัวขายตัวละ 79 บาท โอ้ 7,900 บาทแล้วคุณพี่กำไรเห็นๆนะจ๊ะรุ่นนี้ เคยซื้อแล้วสวยมากๆ ขอบคุณนะคะคุณพี่ ป้ายห้อยกระดาษ โอ้โห เมื่อกี้ไปไหนละ เหมือนกันเลย โอ้โห โอ้โห นี่ นี่ นู่นนู่นนู่นเอาสีเหลืองมา อีกหนึ่งตัว สีเหลืองที่มันเป็นสติกเกอร์อย่างเงี้ย
โอ้มาเลยแบบ
เออ มามามา
โอ้มาจากที่เหลือ
ให้ลูกค้าดู
ไม่ได้แบบเดียว จ้า
โอ้โห
ใหม่ไหมใหม่คุณพี่จ๋า 2,800 ได้ขนาดนี้โอ้โห 2,800 บาทเอาเถอะค่ะพี่ต้นทุน 18 บาทเท่านั้นนะคะ สวยจริงๆ สวยใส
สวยใสเหมือนคนขายเปล่า
ใช่จ้า สวยธรรมชาติ
สีขาวสวยนะ
โอ้โห แบรนด์เบิร์นก็จะมีให้ได้ลุ้นกันบ้างพี่ นี่ลาฟ อุ้ยสีสวยสีน่ารักมากเลยอ่ะ สีน่ารัก
สีดำนี่ก็คือสีที่เจอทุกกระสอบนะ
สีดำเป็นสีแบบราชาแห่งกระสอบ เพราะว่าจะเจอทุกกระสอบค่ะพี่ เดี๋ยวโชว์นิดนิดหน่อยหน่อยพอแล้วปะ
สีคลุมโทนสไตล์ก็จะประมาณนี้ทั้งลูกเอวยืดเอว
ลูกค้ารับแล้ว ใช่
ไม่
กระดุม
พี่เจนเจ๊บอกที่โชว์ให้หันมาแล้วเจอ
อ๋อนี่ เอาสีสวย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 ขึ้น เก็บเลยค่ะพี่เจน นี่ สีดำมาขายดีเห็นไหมเหมือนน้องมุกใส่อ่ะพี่
ใส่แต่กางเกงสีดำนะพี่มันสบาย
ปัก
ไม่ต้องกังวลว่าจะเลอะเทอะเปื้อน
เนาะ แล้วดูผอมด้วยนะเรื่องอ่ะ
ดู พราง
รางหุ่น
ต้นขาพี่ พรางต้นขา
ไหนขอดูต้นขาหน่อย
อุ้ยอย่าไปอยากดู
มันใช่จริงๆชาร์ป
อย่าไปอยากดูมันเถอะต้นขานะ ดูจากต้นแขนนะไม่น่าอยากดูต้นขาแล้ว ใช่ไหมพี่
อยู่ต้นเดียวกัน
มันไม่น่าดูอย่าไปดูมันนะ
สวยค่ะ ลืมเปิดไมค์แน่ๆหนูว่าลืมเปิดไมค์
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห พูดตั้งเยอะ
อืม
มุกเปิดคนเดียวเลย
ใช่จ้ะ
อาจจะได้ยินจากเสียงหนูได้แหละพี่โอ้
แล้วเสียงหัวเราะเออ
อืม
ได้ยินเสียงหัวเราะมุกคนเดียวเลย สวัสดีค่ะพี่มด มีทีทีด้วยเหรอใช่จ้า
มีทุกที่
เพิ่งหัด ฝากตัวด้วยนะจ๊ะในทีที เป็นน้องใหม่
โทโท ในโทโท
ในตอกแตก ตอกแตกก็จะมีบ้าง
ในตุกตุก
แต่ทำไม่เก่งหรอกนะ
อุ้ยสีขาวบางตัวเป็นคาโก้สวยมากเนี่ย
ตัวละ99ตัวละ100ได้นะคาโก้
สวยนะคาโก้ อ้าวแม่มินิมอลไม่มีเหรอ มินิมอลไปหมด
ไปหมดแล้ว มินิมอลไปในกระสอบหมดแล้ว
เออ มินิมอลไม่เก็บไปเลย
มินิมอลไปแล้วจ้า เบื่อค่ะหลังจะไม่ปิดไมค์แล้วหลายรอบแล้วเนี่ย ทำไมไม่จำฮะ ทำไมไม่จำว่าไม่ได้เปิดตลอดเลย ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วมั้งพี่เว
อ่ะไม่เป็นไรลูกค้าแคปนะ แค่สวยขอบคุณค่ะพี่กองแก้วอยากกินอะไรอ่ะ อยากกินอะไรอ่ะ
ว่าวันนี้ยี่ห้ออะไร
เนี่ย หาจ้ะ เธอ สวยสดงดงาม จริงๆมันมีสีมินิมอลสีคลุมโทนอีกอะคุณพี่ แต่ว่าน้องมันเก็บไปก่อนนะอ่ะใครสนใจนะคะ สวยไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ป้ายนี้แคปหน้าจอสั่งได้เลยจ้า